สวัสดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ลิ้นสิเอาคลิปน้องนาริตากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พากันไปกินข้าวบ้านย่าจันพี่น้องเบิ่งความสดใสน่ารักน่ารักเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นเพิ่นก็มีความสุขผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยได้อยู่กับลูกแล้วก็มีความสุขล่ะเนาะ นี่ล่ะความสุขของเราเราบ่ได้ต้องการอิหยังหลายเลย เราเพราะว่าเราเต็มเราเต็มแล้วนะเนาะเหมือนกับว่างานก็มี เงินก็มี อะไรอะไรก็ perfect ไปหมดแล้วคือทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้ว อยากได้แต่ลูกละบาดเนี่ย <laughs> อยากได้ลูกมาอยู่นำยังไปใส่มาใส่ก็มีลูกพ่วงท้ายนั่นคือความสุขของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะความสุขของพ่อแม่ที่ฮักลูกเนาะ ก็อยากเคียงข้างไปกับลูกเนาะอุ้ยจะแม่นเนาะ เป็นพ่อที่ประเสริฐอีหลีอ่ะเป็นพ่อที่คิดห่วงถึงจิตใจของลูกๆคิดห่วงถึง ผู้คนรอบข้าง เนาะ เพิ่นเป็นอีหยังที่ดีๆเพิ่นน่ะสมแล้วที่เกิดมา แบบ มาซอยผู้ซอยคนอีหลีแบบเกิดมาเพื่อ เป็นตัวอย่างให้คนหลายๆคนที่ยังเคว้งในชีวิตอยู่ที่คิดบ่ออกคือว่าอิหยัง จักสิเอาชีวิตใส่ไปทางใดอิหยังจั่งใดเฮ็ดให้คนมีแรง active เนาะ เฮ็ดให้คนเบิ่งคนแยงแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างเอาไปเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิตนะแม่ เนาะเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีสมควรอีหลีเนาะ แล้วเฮ็ดกิจการอีหยังอีหยังเราก็เจริญรุ่งเรืองอ่ะเพราะว่าเราเฮ็ดด้วยใจ ใจจริงด้วยเฮ็ดด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็เฮ็ดด้วยแบบบ่ได้ บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนบ่บ่ต้องการบุญคุณอีหยังเราเป็น เราได้รับแล้วเราก็เป็นผู้ให้พร้อมบ่แม่นว่าเราสิเป็นผู้รับอย่างเดียวเด้พี่น้อง เราเป็นทั้งผู้รับและก็ผู้ให้กระจายเพื่อให้สังคมได้มีกินมีใช้มีอยู่ไปต่อยอดชีวิต ถ้าเอาเราเป็นไอดอลหรือว่าเอาเราเป็นตัวอย่างแล้วก็ active ไปกับเรา โอ้ย ทุกคนมันก็สิมีอยู่มีกินล่ะพี่น้องอีหลีเด้ เบิ่งเล่าแล้วก็จับเอาเล่ามาเป็นไอดอลมาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตนะพี่น้อง มีแต่เจริญรุ่งเรืองไปหน้าเนาะ สังคมจะเกิดขึ้นดีๆหลายคันแม่นมีผู้คนจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลายๆคนเนาะประเทศไทยก็คือสิเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่มีผิดหวังพี่น้องเอาจังซี่ซะเนาะ โอ้ยบ่เว้าหลายย่ายห่างดอก ไปเบิ่งคลิปนำกันว่าพ่อลูกเพิ่นสิไปกินข้าวกับย่ากับพ่อกับป้ากับน้องๆจังใดม่วนซื่นส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันความอบอุ่นเนาะ ไปเบิ่งนำกันจ้า
กินข้าวกันนะครับ
ไอ้แต่หิวข้าวไหม หิวของพ่อ
ไป กินข้าว
หิวของพ่อจ้า
ไปกินข้าว
ไป
ไปเรียนนะไปเรียนเดิน
อ่ะเดินแบบหนึ่งสองสามแต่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 อันนี้
เดินแบบ ไหนเดินแบบสิ งานเข้าแล้วเนี่ยจ้างมาแล้วเออเออ
อ่ะ
เออโอ้ย
อ่ะเดินแบบเร็ว
โพสโพสหน่อยโพส
ไม่อยาก
อ่ะเดินแบบคู่คู่คู่พ่อเดินแบบคู่พ่อเออ
ชึบ ชึบตรงนี้เอาขาขึ้นอย่างนี้เอาขาสีขึ้นอย่างนี้
เอออ่ะเดิน
มองไปหน้า
มองมองมองมา
เดิน จึ๊บจึ๊บหมุนซ้าย
หยุดหยุดสิอ่ะโพสโพสอีก
ยกขาขึ้น
โพสโพสโพสไว้เออ
ขาม้วนขาซ้ายเปลี่ยนขา
เออ
ได้ไหมจึ๊บ
เออ
เดิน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 หานางหยุดจึ๊บ ยกขา
โพส
เออ
รับงานเลยค่ะคุณนาริตะพรุ่งนี้รับงานเดินแบบเซ็นทรัล
ไม่เอาไม่เอา
เส้นท่าไปดีลูก
เอาหน่อย
เดินเร็วจึ๊บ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 
เต้นด้วยเดินแบบด้วย
อ่ะ
ไม่หนูอยากเรียนหนูอยากเรียนเต้น
อันนี้เหรออันนี้ซ้ำเดินนางเดินเดินนางเดินตึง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 เดินนางเดินเดินนางเดิน
ไม่ เอา อันนี้
โอเคไปไปกินข้าวไป คำแรก
เต้นเป็นเด้อ
คุณครูสอนเดินแบบที่
สอนเดินแบบจะรับงานเดินแบบ
เราเป็นเขาเราเป็นลูกศิลปินที่มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่เต้นอย่างเดียวเดินไปด้วยโอ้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 ย
วงการบันเทิงต้องรับบท
โอ้ย นี่แหละครับ
เพราะว่าค่าเทอมแพง
แต่รับงานเดินแบบนะคะ
มาลูกมา
ไม่เอาไม่รับ ไม่รับเพราะว่าจะไปเต้น
ไปเต้น
อ่ะงั้นรับงานเต้นที่เซ็นทรัล
ไม่
เนี่ย
เอา
เต้นเลย
แม่
เต้นกับพ่อเหรอ
ไม่
ให้พ่อร้องเพลงในสายเต้น
ไม่
เอาเกือบมาลงไหม
แม่บอก แม่บอกคุณครู คุณครูสอนเต้นแล้วจะไปเปลี่ยนที่อะไร
สวัสดีครับวันนี้เรามาทานข้าวที่บ้านย่าจันที่อุดรนะครับนาริตะแล้วก็พี่ใบเตยพี่น้ำอ้อยคุณปู่รอด
ปะปัวรถอะไรเนี่ย
ป้าปูแล้วก็แล้วก็ย่าทวดจันนะครับในตากินอะไรคะกินแหนมเนือง
โตโย
ลูกอันนี้ของพ่อลูกอันนี้ของพ่อ
โตโยต้าบึงการ
อร่อยนี่โตโยต้าบึงการ
ให้อภัยว่าเมื่อวานมันบอกโตโยต้าบึงการ
มันพระมันพระ
มันกวนตอนนี้
มันปวงมันปวง อาหารประจำชาติอุดรแหนมเนืองอุดรนะครับวันนี้นะครับ เบาๆว่าจะได้สดแต่ว่าแสงไม่เอาเงินเท่าไหร่มันจะมันเป็นรายการคุณหลผีเพื่อ อืม นี่นะครับ
ขอโทษ ขอโทษมากเลยว่า
คุณย่านอนหลับปุ๋ยปุ๋ยในแต่ก็กิน แหนมเนืองแล้วก็กินของขนมผสมไปนะครับ
ข้ามมาป้าก็ปิดไฟนอนยังไงก็เลย ตอนแผงมาแม่งจะมืดกันปะเนี่ย
โอเคนะครับคืนนี้ปาร์ตี้แหนมเนืองนะครับสำหรับพี่ซีถามมาเนาะคือบริสุทธิ์แน่สินะมืดตื้อตื้อพี่น้องไล่บ่ได้พี่จะหลอกบ๊ายบายบายไปตามไปก่อน
ที่หลังจะเอาอันแนวกลุ่มๆทิมไว้
บาย